ก่อนหน้านี้ Apple ได้ประสบปัญหามาตรการ Zero COVID ในประเทศจีน ที่ทำให้ยอดขายลดลง ซึ่งล่าสุด Apple ต้องเจอปัญหาอีกครั้งในการทำตลาด Vision Pro ในประเทศจีน ภายหลังที่มีการค้นพบว่าชื่อนี้ถูกจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าไปแล้วในปี สองพันสิบเก้า โดยบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างหัวเว่ย ที่งาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสาม Apple ได้สร้างความฮือฮาโดยการเปิดตัว Vision Pro Headset Virtual Reality และ Augmented Reality รุ่นแรก ในราคาสุดพิเศษถึง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมีกำหนดการวางจำหน่ายทั่วโลกในปีหน้า แต่กลับมีปัญหาในประเทศจีน เนื่องจากคำว่า Vision Pro ถูกจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าโดยหัวเว่ย โดยรายงานในประเทศจีนเปิดเผยว่าหัวเว่ยจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า Vision Pro เอาไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันสิบเก้า ก่อนหน้าที่ Vision Pro ของ Apple จะเปิดตัวสู่สาธารณะ ซึ่งเครื่องหมายการค้านี้มีผลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลากยาวไปจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่า Apple จะเข้าไปเจรจากับหัวเว่ยเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการใช้ชื่อ Vision Pro สำหรับการวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์นี้ในประเทศจีน